สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการ Smile Infocus ผมสมโพธขุนวังจากจับกังข่าว วันนี้เราจะนำข่าวที่น่าสนใจจากทั่วทุกมุมโลกนะครับ มาฝากกันเช่นเคย ไปเริ่มกันที่ข่าวแรกกันครับ
แม่โพสต์แฉ ครูใจยักษ์ลงโทษลูกเด็กพิเศษจนบอบช้ำ คุณแม่ท่านหนึ่งนะครับได้โพสต์แฉพฤติกรรมของคุณครูโรงเรียนชื่อดัง ในพื้นที่อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี ผ่าน เฟซบุ๊ก หลังลงโทษเกินกว่าเหตุกับลูกชายของเธอ โดยเธอนะครับได้โพสต์ภาพพร้อมกับระบุข้อความประมาณว่า นี่เป็นการลงโทษที่เกินกว่าเหตุไปไหม กับเด็กที่มีสภาวะเป็นเด็กพิเศษ การแก้ปัญหาของโรงเรียนคือ การย้ายครูที่มีพฤติกรรมแบบนี้ไปสอนในระดับชั้นอื่นแทน และพักงานเป็นเวลาหนึ่งเทอม จากการสอบถามเด็กหลายๆคนนะครับ ครูคนนี้ทำพฤติกรรมแบบนี้นะครับ จนเป็นเรื่องปกติ เคยเห็นแต่ในข่าว ไม่คิดว่าจะมาเกิดกับลูกของตนเอง ซึ่งหลังจากโพสต์ดังกล่าวนะครับ ได้ถูกเผยแพร่ออกไป จนเกิดเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์ คุณครูรายดังกล่าวอย่างหนักหน่วง ปิดตำนาน หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ปี ปั๊มน้ำมันเอสโซ่ในประเทศไทยวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่จะมาถึงนี้ จะเป็นวันสุดท้ายนะครับ ที่ปั๊มเอสโซจะเปิดให้บริการ เรียกได้ว่าเป็นการปิดตำนานปั๊มเอสโซในไทย ที่อยู่มายาวนานนะครับ กว่า หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ปี โดยเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมที่ผ่านมานะครับ ได้มีการตกลงราคาซื้อขายกันระหว่างบางจากและเอสโซเป็นครั้งสุดท้าย มูลค่านะครับ สองจุดสองหมื่นหกพัน ล้านบาท โดยจะมีการชำระราคาหุ้นสามัญให้กับผู้ขายนะครับ ในวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้และจะมีการทำคำนำเสนอซื้อหุ้นต่อผู้ถือหุ้นทั่วไป ในส่วนที่เหลือนะครับ อีก หนึ่งจุดหนึ่งหกห้า หมื่นล้านบาท ในช่วงวันที่ แปด กันยายน ถึง สิบสอง ตุลาคม เรียกได้ว่าหลังรวมมูลค่าธุรกรรมดังกล่าวแล้วนะครับ จะอยู่ที่ สามจุดสี่ หมื่นล้านบาทเลยทีเดียว สำหรับการโอนเทคโอเวอร์ในครั้งนี้ โอ้โห เด็กป หนึ่ง วิ่งตามขออ่านหนังสือให้ครูฟังเป็นครั้งสุดท้าย ผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งนะครับ ได้โพสต์คลิปพร้อมกับระบุข้อความว่า คุณครูจะไปบรรจุโรงเรียนอื่น น้องเด็กป หนึ่ง อยากอ่านหนังสือให้คุณครูฟังก่อน โดยในคลิปนะครับ จะเห็นได้ว่าเด็กนักเรียนชายชั้นป หนึ่ง ที่วิ่งตามคุณครูท่านหนึ่งนะครับ ซึ่งกำลังเตรียมตัวจะออกเดินทางเพื่อไปบรรจุที่โรงเรียนอื่น โดยเด็กชายคนดังกล่าวนะครับ ได้ถือหนังสือมาเพื่อเปิดอ่านให้คุณครูฟังเป็นครั้งสุดท้าย และจับมือกับคุณครูเหมือนเป็นการบอกลา ซึ่งหลังโพสต์ดังกล่าวนะครับ ได้ถูกเผยแพร่ออกไปนะครับชาวเน็ตต่างก็เข้ามาคอมเมนต์นะครับ ก็ยกตัวอย่างเช่น ทั้งครูและเด็กมีกันและกันอยู่ในใจตลอดไป แล้ววันหนึ่งมันจะกลายเป็นความทรงจำที่ดีที่สุด ครูคือความทรงจำของเด็ก เรียกได้ว่าซึ้งสุดๆไปเลยครับผม แต่งงานกันสี่ปีทำทุกวันไม่ท้อง หมอเฉลย เมียยังบริสุทธิ์ จากเว็บไซต์มิลเลอร์ที่รายงานเรื่องราวสุดแปลกนะครับ ของผัวเมียชาวจีนวัย ยี่สิบ กลางๆคู่หนึ่ง หลังจากแต่งงานกันมานานกว่า สี่ ปี แต่ยังไม่มีลูกนะครับ ทั้งๆที่มีเพศสัมพันธ์กันมาตลอด ทั้งคู่นะครับเลยไปปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเพื่อหาสาเหตุ แต่ก็พบว่าทั้งคู่มีสุขภาพดีมาก แพทย์จึงทำการตรวจอย่างละเอียดเพิ่มเติม ก่อนที่ฝ่ายหญิงนะครับจะเล่าว่าทุกครั้งที่มีอะไรกัน ฝ่ายชายจะรู้สึกเจ็บปวดมากที่อวัยวะเพศ แพทย์นะครับจึงตั้งข้อสันนิษฐานนะครับว่า ฝ่ายหญิงอาจเป็นโรคที่เกี่ยวข้องกับระบบสืบพันธุ์ แต่เมื่อแพทย์ตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้งนะครับ ก็พบว่าเธอไม่ได้ป่วยเป็นโรคเกี่ยวกับการสืบพันธุ์ แถมยังบริสุทธิ์อยู่อีกด้วย ตอนนั้นเองนะครับที่แพทย์ทราบว่าทั้งคู่นะครับมีเพศสัมพันธ์กันทางรูทวาร โดยไม่ได้ตั้งใจเป็นเวลานานถึง สี่ ปี แพทย์เลยให้คำแนะนำนะครับ และมอบคู่มือเพศศึกษาให้กับทั้งคู่ ก่อนที่ในเวลาต่อมาไม่กี่เดือนนะครับ ฝ่ายหญิงก็ได้ตั้งครรภ์ ผัวเมียคู่นี้นะครับ จึงได้ทำการขอบคุณแพทย์ผู้แนะนำด้วยการสั่งไข่หนึ่งร้อยฟอง และแม่ไก่หนึ่งตัวเป็นของขวัญให้กับทางโรงพยาบาล โอ้โห ป้ายประหลาดเตือนระวังแพะเตะหินใส่จากผู้ใช้ X หรือ Twitter นะครับ ที่ใช้ชื่อบัญชีว่าทิชากิ หนุ่มรายนี้นะครับ ได้เผยแพร่ภาพตอนที่เขาไปเที่ยวเกาะชิจิจิมะ หมู่เกาะโอกาซาวาระในโตเกียวที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ แล้วดันไปเห็นป้ายเตือนประหลาด ที่มีรูปแพะนะครับ อยู่ในป้ายพร้อมกับข้อความนะครับ โปรดระวังแพะทำหินหล่นใส่ ตอนแรกนะครับ เขาก็คิดว่าเป็นเรื่องตลก แพะที่ไหนจะมาทำอะไรแบบนั้นจริงๆ แต่พอได้เงยหน้าขึ้นไปมองที่ขอบผานะครับ แล้วก็เจอกับแพะ สามถึงสี่ ตัวนะครับ ที่ยืนอยู่บริเวณนั้น แถมแก๊งแพะเหล่านี้นะครับ ยังทำท่าทีเหมือนเตรียมพร้อมจะเตะก้อนหินใส่นะครับ โอ้โห งานนี้นะครับ เล่นเอาเขาถึงกับทำอะไรไม่เป็นเลยทีเดียว หลังแพะนะครับ ได้จ้องจะเล่นงานเขาอยู่ ผมชี้กลางทะเลทราย ผู้เชี่ยวชาญแนะนำ เจอแบบนี้อย่ารีบวิ่งหนี ที่กลางทะเลทรายในเมืองทูพาน ในเขตปกครองตนเอง ซินเจียงอุยกูร์ที่ประเทศจีน กลุ่มนักท่องเที่ยวนะครับ ได้เกิดอาการผมชี้ขึ้นฟ้า จนกลายเป็นภาพที่ตลกขบขัน แท้จริงแล้วนะครับ เหตุการณ์ดังกล่าวอันตรายกว่าที่คิด โดยทางด้านผู้อำนวยการจากศูนย์ป้องกันฟ้าผ่าประจำมณฑลเจียงซู ได้เตือนนะครับว่าหากเกิดไฟฟ้าสถิตขึ้นจากผมที่แห้งนั้น ยังพอมีเวลาที่จะออกจากพื้นที่ แต่ถ้าผมชี้ขึ้นฟ้าก็อาจจะสายไปแล้ว แถมการวิ่งยังอาจจะสร้างแรงดันไฟฟ้าเพิ่มจนเป็นอันตรายได้ ส่วนวิธีป้องกันตัวเองจากฟ้าผ่าที่ถูกต้องก็คือ ให้ร่างกายสัมผัสกับพื้นให้น้อยที่สุด หากสายเกินไปที่จะออกจากพื้นที่ ให้ย่อตัวลงตรงจุด วางเท้าให้ชิดกันให้มากที่สุด แล้วก้มตัวให้อยู่ระหว่างเข่า และนำมือมาปิดหูเพื่อป้องกันเสียงจากฟ้าผ่า
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม แล้วก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆจาก ร้อยห้า Smile Thailand กลับมาพบกันใหม่กับรายการ Smile Infocus วันนี้ผมสมโพธขุนวังและทีมงานจับกังข่าวขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีครับ
เอฟ เอ็ม ร้อยห้า Smile Thailand